สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับมาสู่ช่วงการรายงานพิเศษจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ฟังครับเทศบาลนครขอนแก่นโดยนายธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นได้ประกาศให้จังหวัดขอนแก่นนั้นเป็น Event City ภายใต้แนวคิดสืบสานวัฒนธรรมประเพณีและสร้างพื้นที่ทางเศรษฐกิจครับด้วยการประสานความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการจัดกิจกรรมขนาดใหญ่เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศให้เดินทางมาในจังหวัดขอนแก่นเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและก็การเชื่อมโยงมิติต่างๆในสังคมโดยเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาที่สำนักงานเทศบาลนครขอนแก่นก็ได้มีการจัดกิจกรรมแถลงข่าวอีเวนต์ของเทศบาลนครขอนแก่นในช่วงปลายปี 2556 ซึ่งนายธีรศักดิ์ทีฆายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นได้พูดถึงแนวคิดในการเป็น Event City ของจังหวัดขอนแก่น
จริงๆเราตั้งเป้าหมาย แล้วเราก็มีการ ต้องใช้คำว่าทบทวนตัวเองครับว่าขอนแก่นเนี่ยเรามีความโดดเด่นในเรื่องอะไร ถ้าในภาพหนึ่งที่ชัดเจนเราก็คือขอนแก่นเป็นเมืองที่มีความสมบูรณ์และหลากหลายในหลายๆด้านโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ แต่พอดูเรื่องด้านการท่องเที่ยวสถานท่องเที่ยวเราอาจจะเรามีเหมือนกันแต่บนความโดดเด่นที่จะต้องไปเปรียบเทียบกับเมืองซึ่งมีเหมือนกันแต่เด่นกว่าเนี่ยเราอาจจะเป็นรองนิดหน่อย ดังนั้นเราก็เลยมองว่าถ้าเราใช้วิธีคิดก็คือการสร้างด้วยมือการสร้างเมืองด้วยมือด้วยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน หนึ่งในการสร้างเมืองที่ว่านั้นก็คือการจัดงานเทศกาลดีๆเพื่อดึงดูดคนมาท่องเที่ยว เราก็เลยตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะจัดงานกิจกรรมอีเวนต์ดีๆของเราเนี่ยตลอดทั้งปี ประมาณปีละ10กว่างานทั้งในส่วนที่เทศบาลเป็นเจ้าภาพหลักส่วนที่เทศบาลไปร่วมสนับสนุน ปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 12-14 งานนะครับ 12-14 งานเราได้มีการรวบรวมตัวเลขทุกกิจกรรมที่มีคนเข้าร่วม คาดการณ์ว่าตลอดปี 56 ตั้งแต่คือตอนนี้ครบ1ปี Event City พอดีเราจะรวมจำนวนออกมาแล้วนะครับประมาณได้เกือบ2ล้านคนประมาณที่2ล้านคนนะครับ2ล้านคนเรามาเฉลี่ยที่ค่าใช้จ่ายต่อคนคนละประมาณ 1,000 บาท เป้าหมายที่เราเคยตั้งไว้ก็คือ 2,000 ล้านบาท เราคิดว่าเราบรรลุเป้าหมายในครบรอบ1ปี Event City นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อจากนี้เป็นการสร้างคอนเซปต์การต้อนรับประดุจญาติมิตรภาพมาก่อน ดังนั้นความโดดเด่นของขอนแก่นเราก็คือการมีส่วนร่วมการร่วมมือร่วมใจของทุกกลุ่มทุกก้อนทุกภาคส่วนทุกหน่วยงานทุกคนไม่ได้คิดว่างานนั้นเป็นของใครทุกคนคิดอย่างเดียวก็คือเราทำเพื่อเมืองของเราดังนั้นจะเห็นได้ว่าทุกงานเราจะมีคนมาร่วมมือกันเยอะมากนั่นก็คือความโดดเด่นของเราแล้วแต่ละงานก็จะหาสาระหาธีมงานที่เป็นกิมมิคที่ชัดเจนมาก
การที่เป็น Event City เนี่ยนะครับนอกจากในแง่ของเศรษฐกิจแล้วในด้านของสังคมหรือว่าชุมชนที่อยู่ในจังหวัดขอนแก่นเขตเทศบาลเนี่ยครับ
ครับ
เขาได้ตอบรับอะไรกับว่าสิ่งนี้มันได้มีผลต่อการดำรงชีวิตหรือการเปลี่ยนแปลงของเขายังไงบ้างไหมครับ
ครับก็คงจะอย่างนี้ถ้าในภาคประชาชนเนี่ยแยกเป็นหลายกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มนักธุรกิจ กลุ่มหนึ่งคือภาคประชาชนทั่วไป กลุ่มภาคประชาชนทั่วไปนี่เราสร้างกระบวนการการมีส่วนร่วมเนี่ยทำให้ภาคประชาชนรู้สึกเขา มีความรู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของงานร่วมผมยกตัวอย่างความสำเร็จของงานสงกรานต์เราอะถนนข้าวเหนียว สิ่งที่ภูมิใจที่สุดไม่ใช่ว่ามีคนมาเที่ยวมากที่สุดไม่ใช่มันดังระดับประเทศระดับหรือในระดับนานาชาติแต่ความใจมากที่สุดของเราก็คือทุกคนรู้สึกว่างานนี้เขาเป็นเจ้าของ ใครคิดจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบอะไรต้องถามประชาชน ดังนั้นบนความสำเร็จของงานก็คือทุกคนอันดับแรกเลยรู้สึกเขาเป็นเจ้าของร่วม ประการที่2การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเขาหรือไม่อยากจะเรียนว่าเมื่อเขามีส่วนร่วมกับงานที่หลากหลายเหล่านั้นแต่ละคนก็จะมีผลพลอยได้ผมยกตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างนะฮะเช่นเมื่อมีนักเที่ยวมาแล้วมีการใช้จ่ายเงินพักโรงแรมทานอาหารผลดีก็กลับไปสู่ แหล่งผลิตก็คือตลาดไปที่เกษตรกร เหล่านี้ก็จะมีภาคชีวิตที่ดีขึ้นนะครับสังคมก็จะดีขึ้นและความสุขทางใจเขาก็ดีขึ้นเพราะเขามีความรู้สึกว่าเมืองขอนแก่นได้รับการต้อนรับจากคนทั้งประเทศนะฮะประการที่2เรารื้อฟื้นงานประเพณีดีๆขึ้นมา ทำให้แต่ละคนเนี่ยเห็นถึงคุณค่าเอกลักษณ์ความสำคัญของคนอีสานไม่ใช่เพียงแค่ขอนแก่นเท่านั้นดังนั้นภายใต้ประเพณีที่รื้อฟื้นขึ้นมาดีๆเหล่านั้นเนี่ยทำให้เขารักและหวงแหนทำให้ทุกคนได้สติ ว่าเราไม่ใช่หลงไหลกับอารยธรรมตะวันตกเท่านั้นเรายังมีของดีที่งดงามของภาคอีสานเราอีกมากมายสิ่งเหล่านี้เราทำให้เขารู้สึกเขาเกิดความภาคภูมิใจร่วม
เพื่อให้การจัดกิจกรรม Event City ของจังหวัดขอนแก่นโดยเทศบาลนครขอนแก่นประสบความสำเร็จสูงสุดครับได้มีการสร้างเครือข่ายภาคีความร่วมมือต่างๆมากมายสำหรับมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งในภาคีความร่วมมือกับเทศบาลนครขอนแก่นรองศาสตราจารย์ดร.เฉลิมศักดิ์พิกุลศรีคณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ร่วมในงานแถลงข่าวและได้พูดถึงความร่วมมือที่จะส่งเสริมให้กิจกรรมครั้งนี้โดยเฉพาะในรูปแบบของการจัดกิจกรรมทางด้านศิลปะนั้นประสบความสำเร็จสูงสุด
ยินดีที่ได้มาร่วมในฐานะเป็นตัวแทนของเครือข่ายศิลปินที่จะมาร่วมกิจกรรมกับเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ ความจริงโครงการนี้นะครับก็สืบเนื่องมาจาก การที่ตลอดระยะเวลาหลายปีที่คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ได้เซ็นความร่วมมือ ระหว่างเทศบาลนครขอนแก่นนะครับ กับคณะศิลปศาสตร์ในการที่จะ ร่วมกันทำกิจกรรมนะทำให้ขอนแก่นเป็นเมืองแห่งศิลปะนะครับ ดังที่พวกเราทราบนะครับ จากถ้าเกิดเราเดินทางไปต่างประเทศ หรือเราทราบเมืองที่ถือเป็นเมืองที่พัฒนาแล้ว ตัวชี้วัดของเมืองที่พัฒนาแล้วเกือบทั่วเมืองใหญ่ๆทั่วโลกนะครับเขาชี้วัดกันที่ศิลปะ เพราะศิลปะนี่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่มันเกินเลยจากปากท้อง เพราะฉะนั้นการที่บางสิ่งบางอย่างที่มันเกินเลยจากปากท้องก็คือเป็นสิ่งที่องค์กรนั้นๆ สถานที่นั้นๆให้ความสนใจนะครับ ผมจึงถือเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่เทศบาลนครขอนแก่นเนี่ยให้ความสนใจศิลปะในความหมายของการพัฒนามนุษย์เพื่อพัฒนาสังคม แล้วก็เชื่อมโยงกับการพัฒนาประเทศชาติในระดับภาพรวมนะครับ
สำหรับกิจกรรมภายใต้นโยบาย Event City ของเทศบาลนครขอนแก่นในช่วงปลายปีนี้จะมีอยู่หลายกิจกรรมโดยเฉพาะงานบุญคูณเมืองและงานเทศกาลขอนแก่นแดนศิลปะงานมหัศจรรย์พันไม้นานาชาติประจำปี 2556 และงานที่ถือว่าเป็นไฮไลท์และในทุกๆ ปีนั้นก็ได้เรียกผู้คนนักท่องเที่ยวเข้ามาในจังหวัดขอนแก่นเป็นอย่างมากนั่นก็คือ งานขอนแก่นเคาท์ดาวน์ Happy Family Party 2014 ครับ อุดมชัย สุพรรณวงศ์สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นรายงาน